สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นในเฟซในเพจของเฟซก็คือของปลอมครับ แนวทางหวยฮานอยมาเมื่อวานนี้ มาวิ่งรูดหนึ่งครับมาแฮตทริกเลยวิ่งรูดหนึ่งตัวเจาะกับมาหนึ่งหาครับ พิเศษ เขาหาหาหนึ่งเนาะครับให้หนึ่งหา ครับมาตามต่อครับมื้อนี้ครับ เลขเด่นเลขวินครับ แปดห้าสองหกเก้าครับ แปดห้าสองหกเก้าครับ วิ่งรูดครับสองตัวครับเป็นแปดกับสองครับ แปดสองครับ ตัวเดียวเป็นแปดครับ ถ้าเบิ้ลครับเบิ้ลสองสองครับ มักเบิ้ลสองสองครับ เบิ้ลแปดแปดสองสองครับแต่ว่าให้สองสองครับ สองตัวเจาะครับแนวทางสองตัวเจาะครับมีแปดสองแปดห้า แปดหก แปดเก้า สองห้าสองหก สองเจ็ด สองเก้าครับ สามตัวครับ แนวทางสามตัว แปดสองห้า หกห้าแปด เก้าแปดหกสองหกเก้า แปดสองเก้าครับ ตัวระวังครับห้าครับ เป็นห้าสามห้าเจ็ดนะครับ เน้นห้าสามห้าเจ็ดครับตัวระวัง ถ้าวิ่งรูดสามตัวก็มี แปดสองห้านี่แหละครับ แปดห้าสองแปดสองห้า เมื่อวานนี้ รัฐบาลไทยก็มาสองตัวนะครับ ก็บ่แม่นตัวเน้นนะครับแต่ก็เข้าอยู่ครับเข้า สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ ครับ เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณ มักก็ตามถ้าบ่มักก็กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมนะครับคือเก่าครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาเบิ่งและบ่กดข้ามโฆษณาครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ